เราเห็นปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยรวมไปถึงกฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วทำให้ความเป็นกลางและความเป็นอิสระของกพคตรเนี่ย ไม่ดีเท่าที่ควรเลยครับเพราะว่าลักษณะหนึ่งไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับก็ไม่มีสำนักงานของตัวเองก็เหมือนกับว่าจะต้องไปเอาไอ้กองร้องทุกข์กับกองอุทธรณ์ที่อยู่ในกตรเนี่ยมาเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ยต้องมาเป็นสตาฟอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเลขากตรเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเลขาของกพคตรด้วยซึ่งในส่วนตรงนี้มันมีงานเขาเรียกงานนมคืองานมาตรฐานทางวินัยสมมุติว่าในภูมิภาคเขาลงโทษเสร็จว่าเป็นวินัยเป็นยังไงแล้วเนี่ยเขาจะส่งคำสั่งลงโทษทางวินัยเนี่ยเข้ามาที่ส่วนกลางซึ่งมาทางกตรทางหน่วยกตรก็จะมีเรียกว่างานมาตรฐานวินัยมาดูอีกทีว่าลงต่ำไปไม่ช่วยกันหรือไม่หรือลงสูงไปเขาจะปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทีนี้พอชี้ไปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าทางต้นทางบอกว่าลงโทษไม่ร้ายแรงแต่ทางนี้บอกว่าลงโทษร้ายแรงแน่นอนก็ต้องเขาต้องร้องขึ้นมายังยังกพคตร
ครับ
แต่คนที่ลงโทษเนี่ยก็คืองานมาตรฐานวินัยเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานกตรแต่ ตัวเลขาของกตรเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเลขาของกพคตรด้วยมันเหมือนกับว่ามีส่วนได้ส่วนเสียความมินเมต่อการที่จะขาดความเป็นอิสระและความเป็นกลางก็ต้องเสนอว่าเราอาจจะต้องไปแก้กฎหมายอาจจะต้องไปบอกว่าให้ตัวเนี้ยให้กพคของตำรวจถ้าอยากจะให้เป็นไปตามเจตนารมณ์จริงเนี่ยให้มีความเป็นอิสระเป็นกลางจริงต้องให้เป็นนิติบุคคลซึ่งแยกออกมาอย่างชัดเจนมีสตาฟของตัวเองที่ดูแลไม่ข้องเกี่ยวในส่วนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกตรเลยกพคตรเองเนี่ย ทำหน้าที่เหมือนกับศาลปกครองชั้นต้นเพราะฉะนั้นระบบบังคับบัญชาเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะเกี่ยวข้องกับเวลาเมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติหน้าที่
ครับ มันต้องแยกออกมา อา
ต้องแยกครับคนที่คนที่เกี่ยวข้องถ้าหากว่าจะถูกฟ้องเราทำหน้าที่ไม่ชอบเนี่ยมีตัวนิติกรกับตัวกรรมการกพครเจ้าของสำนวนหรือคณะกรรมการทั้งชุดแต่จะไม่มีระบบสายบังคับบัญชาว่าในภายใต้นี้จะต้องมีอยู่ภายใต้กองกำกับการอยู่ภายใต้กองบัญชาการอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปซึ่งของตำรวจเนี่ยยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ด้วย
โอ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองโดยส่วนตัวก็ทำความเห็นนี้ไปแล้วว่าจำเป็นที่ต้องแก้ไขแจ้งไปยังสำนักงานกตรไปแล้วว่าอันนี้จะต้องเร่งแก้ไขเลยเพราะปกติกฎหมายทุกฉบับเนี่ยโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยฮะในทุกๆห้าปีต้องประเมินผลสัมฤทธิ์แล้วก็ถ้ากฎหมายไหนล้าสมัยหรือเป็นปัญหาต้องแก้ไขแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าที่จะรอห้าปีตามรัฐธรรมนูญแล้วครับ
้ ครับ